สองค่ะ <laughs> เพราะว่าทางด้านกฎหมายอะค่ะ เรามีความรู้รอบตัวค่อนข้างน้อย เก้าจุดห้า ค่ะ ในส่วนที่เราไม่มีความรู้มาก่อนหน้านี้อะค่ะ ในการบรรยายวันนี้เราได้รับรู้ข้อกฎหมายในส่วนนั้น แล้วก็ในสิ่งที่เราสงสัย เรามีการสอบถามทางวิทยากร ทางวิทยากรก็มีการตอบคำถามให้เราได้เคลียร์ในสิ่งที่เราสงสัยค่ะ
เอ่อประมาณห้าครับ พอดีก่อนหน้านั้นนะครับเราเราพอจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายมาบ้างอะไรเงี้ยครับยังไม่ได้แบบเก่งขนาดใช่ expert ขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับใช่เอ่อให้ตัวเองประมาณเก้าครับบางเรื่องเงี้ยครับเราเรายังไม่แบบไม่เคลียร์เนาะในส่วนของเรื่องกฎหมายอะไรเงี้ยพอเราเข้ามาฟังการบรรยายกับอาจารย์เนาะกับวิทยากรอะไรเงี้ยครับซึ่งเราได้ความรู้ค่อนข้างแน่นนะครับในสิ่งที่เราแบบว่าสงสัยอะไรเงี้ยครับก็คือมาถามกับอาจารย์อะไรเงี้ยครับก็ได้คำตอบที่ชัดเจนครับผม
ห้าคะแนนค่ะ <laughs> ก็รู้สึกเหมือนความรู้ยังไม่แน่นแล้วก็ไม่ได้อัปเดตนานแล้วค่ะ เก้าจุดห้า เลยค่ะ ก็รู้สึกเหมือนได้อัปเดตเพิ่มขึ้นแล้วก็รู้สึกความรู้เรามันเป๊ะมากขึ้นเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานค่ะ การสอนดีค่ะ เข้าใจง่ายค่ะ